เรือนี่ปล่อยแล้วพ่อ
ไปเลย
เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงเลยผมจะถ่าย
โอ้
พ่อไกลหน่อยนะ เออ หล่อถ้าถ้าหล่อหล่อได้ไม่ต้องห่วง เอาละครับ มาครับ ตัวที่สาม
เราเรา แต่ที่ลากมาทั้งวันไม่ได้เลยเลย เราก็สู้เอาจนได้ เราก็เอาจนได้ ถึงจะเป็นปลาที่เขาไม่ชอบ ปลาที่เขาไม่ค่อยจะต้องการกันเท่าไหร่
แต่เราชอบ
แต่เราชอบขอให้ได้ปลา บางคนเขา ขับเรือหนีเลยนะ <laughs> เขาปวดหลัง ปวดหลัง โอ้โห มาดิหนู มันจะใกล้จะถึงเอาเยอะ ใกล้จะถึงจะถึงมันเอาเยอะ
เดี๋ยวก็โดดอีกครับพ่อ สลายกันพ่อ
หลัก
เราเจอฝูงแล้วแหละ ฟังเสียงหลอกหน่อย หลอกในตำนานครับสามสิบกว่าปี
เฮ้ยไม่ใช่ เรื่องประมาณตัวนี้ คันคัน
คันคันคันครับคัน
ไม่ใช่ลอก
คันสามสิบกว่าปี โอ้ยอีกคันหนึ่งแค่พ่อนะอีกคันหนึ่งแค่คันนู้นครับที่ผูกมาแล้ว
อันนี้ก็ <laughs> นานอยู่ สามสิบกว่าปีเหมือนกัน เกินนั้นเลย ผูกมาแล้วอ่ะ ไม่มีคันดีๆลอกดีๆของเขา
ว่า
เอาใช้ไป ออกมาได้เหมือนกัน
ลูกสาวซื้อให้
ลูกสาวซื้อให้
<laughs>
วันเกิด
มันเกิดจัดหน่อย เดี๋ยวลูกสาวซื้อให้
ไปไหนแล้ว
ว่าย
เฮ้ยอินทรี
เอฟซีพ่อ อีซินอีซินอินซี เย่ใช่
อินทรีใหญ่ เฮ้ยโอ้โห เห็นไหมน่ะ น่ะน่ะ
ใหญ่เลยพ่อใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยโอ้โหตามเก็บ ตามเก็บพันกันเร็ว
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
เฮ้ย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 
พ่อระวัง พ่อระวังโอ๊ยพ่อพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อืม
เอาลูกแกเบ็ดลูก เฮ้ย เปิดหน้าเราไว้เปิดหน้าเราไว้ เฮ้ย
เดี๋ยวผมเก็บคันนี้ก่อน
เก็บคันนั้นอะไรแล้วคันนี้มันพันอยู่ เฮ้ยเอาไปดู
จับไว้จับไว้ หลัง
ดับเครื่องเลยดับเครื่องเลย เข้าหนูเลย นี่นี่มาถ่ายนี่นี่ขาวๆนี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอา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 เกี่ยว ขอระวังอะ
เออ
โอเค
เฮ้
เอาขอจับอะ จับครับเนี่ย
อุ้ย
โอ้โหนี่ใหญ่นะผมว่าน่าจะ
นี่ ได้กินอีซีแล้วครับ แล้วแล้วเราก็
โอ้ easy easy ก็มาครับ
ได้ อีซีมาแล้ว
มาจนได้
ครีมอยู่ไหน ครีมอยู่ไหนครับ